สวัสดีครับ ผมชื่อครูประวิทย์ นินวิราช ครูชำนาญการสอนวิชาภาษาอังกฤษ และปฏิบัติหน้าที่นะครับงานฝ่ายแนะแนวนะครับ ก็ได้มีโอกาสนะครับประสานงานทางมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ในการจัดทดสอบ TOEFL ITP ให้กับนักเรียน ซึ่งเข้าสู่ปีที่ 3 ในครั้งนี้ครับ ก็ก่อนอื่นเลยเนี่ยสำหรับผมได้ช่วยดูแลในงานของแนะแนวนะครับ เรื่องของการรับสมัครต่อเข้ามหาวิทยาลัย สำหรับการทดสอบภาษาอังกฤษมีผลกับนักเรียนเป็นอย่างมากเลยนะครับ ในบางมหาวิทยาลัยจะมีการกำหนดคะแนน TOEFL ITP ซึ่งบางมหาวิทยาลัยจะกำหนดเป็นคะแนนขั้นต่ำ ในบางสาขากำหนดว่าต้องมีคะแนน แต่ในบางสาขาอาจจะไม่ได้กำหนดการมีคะแนน แต่ถ้ามีคะแนน TOEFL หรือคะแนนทดสอบภาษาอังกฤษประเภทต่างๆ ก็สามารถยื่นเข้ามาในแฟ้มสะสมผลงาน เพื่อได้รับการพิจารณาเป็นพิเศษนะครับ ข้อดีนอกจากนี้นะครับ นอกจากนักเรียนเนี่ยจะสามารถนำผลทดสอบไปยื่นแฟ้มสะสมผลงานแล้ว นักเรียนยังสามารถวัดระดับความรู้ ตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญครับ เพราะว่าข้อสอบในประเทศไทยก็จะมีความหลากหลาย แต่นะครับมีไม่กี่ แบบทดสอบครับที่จะมีความเป็นมาตรฐาน ยกตัวอย่างเช่นของ TOEFL ITP นะครับ ซึ่งเราก็จะทราบกันดีว่าเป็นข้อสอบ TOEFL ที่มาตรฐานสากลโลก ซึ่งนักเรียนจะได้มีการวัดเรื่องของการทดสอบการ ฟัง listening part ซึ่งเป็นจุดที่นักเรียนเนี่ยขาดการฝึกในจุดนี้ค่อนข้างเยอะ ซึ่งข้อสอบ TOEFL ITP นะครับลักษณะพิเศษจะมีความหลากหลายของระดับทางการทดสอบ การฟังก็จะมีฟังแบบสั้นสื่อสารทั่วไป จะมีการฟังที่เป็นลักษณะเชิงวิชาการ ซึ่งตรงนี้ผมเชื่อว่าถ้านักเรียนได้มีโอกาสได้ลองทำข้อสอบจะกลับไปพัฒนาส่วนนี้นะครับ ในส่วนของโครงสร้างซึ่งยอมรับเป็นข้อสอบที่มาตรฐานนะครับ รูปแบบของการเติมประโยค การหาที่ผิด ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเช็คไวยากรณ์ได้ครอบคลุมนะครับ และเรื่องของสำคัญมากเลย part ที่ 3 part reading part การอ่าน ซึ่ง part นี้นะครับมีประโยชน์กับนักเรียนมาก ถ้านักเรียนลองฝึกทำข้อสอบ แล้วเนี่ยมาทำข้อสอบจริงของ TOEFL ITP ข้อสอบฉบับนี้ก็จะมีบทความที่หลากหลาย และมีบทความที่เป็นบทความวิชาการ ซึ่งจริงๆแล้วพอนักเรียนเนี่ย มาสอบเห็นคะแนน นักเรียนก็จะรู้ว่าระดับของความสามารถในการอ่านอยู่ระดับใดนะครับ นักเรียนก็จะมีการเตรียมตัว พอรู้ว่าเรายังบกพร่องหรือเรายังไม่คล่องในการอ่าน เมื่อนักเรียนจบม.6 แล้วมีคะแนนตัวนี้มาสะท้อนตัวความสามารถของนักเรียน นักเรียนก็สามารถไปฝึกต่อนะครับ เพราะเวลาไปเรียนที่มหาวิทยาลัยในหลาย ๆ มหาวิทยาลัยตอนนี้นะครับ จะจัดการเรียนการสอนที่มีเรื่องของการใช้เทคต่างประเทศ ในหลายสาขาเลยบทความหรือที่ ตัวอย่างของการสอนหลาย ๆ ที่ครับจะมีการนำนะครับของต่างประเทศเข้ามาด้วยนะครับ ซึ่งถ้านักเรียนเนี่ยได้มีโอกาสผ่านการฝึกนะครับการทดสอบของ TOEFL แล้ว ผมเชื่อว่านักเรียนเนี่ยก็จะมีแนวทางในการพัฒนาตนเอง และอีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญมากเลยสำหรับ ที่เราเชิญนะครับมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์มานะครับ จุดเด่นนะครับแน่นอนเลยนะครับในของผมอยู่อำเภอบางมูลนากจังหวัดพิจิตรก็ถือว่าเป็นสถานที่ที่ใกล้เคียงและก็ใกล้บ้าน ได้รับการบริการจากเจ้าหน้าที่ทุกท่านเป็นอย่างดีในการติดต่อและประสานงาน ก็อยากเชิญชวนหลาย ๆ ท่านหลาย ๆ โรงเรียนและน้อง ๆ นะครับที่อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับ บริการประทับใจจริง ๆ และที่สำคัญคือดูแลทุกขั้นตอน เพราะนั้นฝากสนามสอบใกล้บ้าน TOEFL ITP มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ด้วยครับ ขอบคุณครับ